ไม่รู้อันนี้ไข่เค็มหรือเปล่านะ รีวิวไข่เค็มเซเว่น <laughs> เดี๋ยวให้พี่ยอดแกะ พี่ยอดลองแกะ ใช่ไหมใช่ไข่เค็มไหมพี่ยอด
ใช่
น่าจะใช่เนาะ
อืม
เอาลองเปาะเปาะสิ เปาะเปาะ <laughs> เดี๋ยวดิ เอามองให้มองเห็นด้วยสิ
นี่ขอบนี่สองขอบนี่ถึงจะนั่น อืมไข่เค็มแปะ นี่ไข่ต้ม
ว้าว ฮะ
ไข่ต้ม
เอาไข่ต้มเหรอเอาวางไว้
เป็นยางเป็นยางมะตูม
<laughs> เป็นยางมะตูม
ยัง
ว้านึกว่าไข่เค็ม
อืม เห็นเห็นเห็น
กลายเป็นไข่ต้มนะคะนึกว่าไข่เค็มอ่ะอ่าอยากกินไข่เค็ม <laughs> โอเค จบการรีวิวค่ะ ไข่ต้มเซเว่นญี่ปุ่น made in Japan แต่ไข่มันแดงๆดี สรุปว่าเป็นไข่ลวกจิ้มรสเด็ดค่ะ ที่เซเว่นแต่กินแล้วเค็มๆน่ะ เหมือนไข่เค็ม อืม แต่ว่าไม่เค็มเหมือนบ้านเราอะ ไอเนื้อไข่ขาวว่ามันไม่ได้เค็มเหมือนบ้านเราไง